ต้อนรับเข้าสู่เบรกที่2นะครับสุภาพบุรุษที่อยู่ตรงกลางตรงนี้วันนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ
ไปแล้วครับผม
ไปทำภารกิจด่วนนะครับ
ไปทำภารกิจด่วนนะครับพี่จ่าพงฝากขอบคุณท่านผอ.ตะเกิงด้วย
นะครับ
นะครับ
ว่ามีอีกอย่างสำคัญซ้ำนี้แล้วนะครับ
เนี่ยครับ
ความเป็นความตายนะครับอยู่ไกลไปได้ก็ต้องได้บินไปนะครับ
ครับผม ฮะ
อยู่ต่างประเทศก็ต้องบินมานะครับนะครับ
ครับ
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลด้วยนะ
ฮะ
ครับพ่อตา
คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งนะครับ
<laughs> เพิ่นบอกว่าเนี่ยพี่จ่าเถาะเตะตัดหลังว่าซั่นว่า
เตะตัดขา
เตะตัดขาพี่จ่าพง <laughs>
อ๋อใครส่ง SMS มานะครับ
ทักทายพี่น้องนะครับที่ส่ง SMS มาป้าขุนหาร
นะครับ มื้อนี้ก็บ่นาน้อยนะครับมือ
สีดอกเรา น้อยหน้า
บ่น้อยหนานะครับ SMS 2คนเรานะครับเยอะมากนะครับเยอะมากเยอะมากนะครับ
ครับผม ไม่น้อยหน้าตอนที่มีพี่จ่าพง
ครับผมนะครับโอ้ยขันมันหน่อยอีหลีเนี่ยพี่ยาพงที่สมน้ำหนาที่เฮาเด้นี่แย่ก็สิว่าเด้ขนาดนะครับพี่น้องอย่าให้พ่อใหญ่จ่าพงสมน้ำหนาผม2คนเด้อนะครับเพิ่นบอกว่าสวัสดีค่ะน้องตั้มน้องเถาะนะครับน่ารักมากจากลพบุรีโอ้ยนะครับน่ารักอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ครับ เพิ่นไม่ได้บอกว่าน้องเถาะเด้
ว่าอะไร
จ่าเถาะ
อ๋อ
<laughs>
จ่าเถาะน้องตั้มสันบ่
เออ
ครับน่ารักมากว่าสันเพิ่นว่านะครับระบุมานะครับว่าผู้ใดน่ารักนะครับ
ครับผม
ฟันธงมาเลยนะครับอย่ากำกวมอย่าแท่งกักนะครับจะตั้มก็ตั้มจะเถาะก็เถาะนะครับ
<laughs> น่ารักทั้งคู่
ดีนะครับเพิ่นบ่ได้ระบุนะครับเพิ่นบอกว่าน่ารักมากซื่อๆนะครับ
น่ารักกันคนละแบบ
แล้วก็พี่น้องอยู่ห้วยแถลงเพิ่นบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่โทรไปเล่นด้วยเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ ฮะ
เพิ่นบอกว่าข่อยคือบ่ตอบ Facebook เพิ่นนะครับเพราะว่าผมบ่ได้เล่น
ครับ
Facebook เองนะครับผมก็เลยตอบไปโทรไปหาเพิ่นเองเลยนะครับ
โอ้ เดี๋ยวนี้มีคนดูแล Facebook ให้ป่ะครับ
ครับผมนะครับ
ครับ
มีแต่ว่าเขาไม่ได้คอยดูแลนะครับเขาก็ยากงานเขานะครับน้องเขาก็ยุ่งงานน้องนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็เลยบ่อยากไปเล่งเล่าน้องนะครับ
ครับ
มันก็เลยอยู่ซื่อๆนะครับพี่น้องเพิ่นอยู่ห้วยแถลงเพิ่นบอกว่าดูตั้งแต่
ฮะ ครับ อืม
จัดกับพญาจาพงตั้งแต่ยิ้มทีวีว่าซั่นเพิ่นว่าตั้งแต่พุ่นละช่อง11กรมประชาสัมพันธ์ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับฟังพญาจาถอมาตั้งแต่อื้ออะบอกว่าท่านได้เปลี่ยนอยู่พุ่นว่าซั่น
ครับ <laughs> โอ้ย
นะครับแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับคนนี้แฟนพันธุ์แท้มากนะครับเพิ่นดีใจมากเพิ่นว่า
เออ ครับ เป็นแฟนเหนียวแน่นมาก
ครับแล้วก็มี SMS นึงมันบอกว่าพ่อใหญ่เถาะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอาจารย์เถาะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ
ครับ อืม ครับ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนอย่าง
ยอมรับว่าเปลี่ยนไปนะครับแต่ก่อนเคยมีเงินนะครับ
ครับ
ตอนนี้บ่มีเงิน
<laughs> เออ
นะครับเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
<laughs> เออ
แต่ก่อนนี้แหวนกับพ่อได้ใส่อยู่เด้นะครับแหวนหลวงปู่ศรีก็หายนะครับอยู่ข้อกับบ่มีนะครับเปลี่ยนไปมาก
ครับ อืม เออแต่ว่าตั้งแต่ที่ปีจาถอบ่มีเงินมานี่หน้าตาดีขึ้นเด้ผมว่า
นะครับบ่ได้คิดน้ำหยังเด้นะครับ
<laughs> เออ
บ่ได้คิดว่าผู้ใดสิมาท่วงหนี้ท่วงสินเด้ถึงจะติดกับบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าไม่มีให้ก็เหมือนหลวงพ่อองค์ที่แล้วนะครับติด 2 ล้านนะครับผมแค่
ครับ ฮะ ครับ อืม
20,000 กว่าๆนะครับนิดหน่อย
อืม ครับนี่
อย่ามาทวงนะครับอย่ามาทวงนะครับฝากเจ้าหนี้ก่อนนะครับถ้าโทรมาทวงตังค์นะครับหยุดก่อนญาติโยมหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับ
เออ ครับปารยาเพิ่นบอกว่า คุณฐากูรยังไม่เลิกล้มที่จะเป็นลูกเขยผู้ใหญ่สาธิตอยู่แล้วว่าซั่นว่า <laughs> ระวังลูกระเบิดนะว่าซั่น ยังไม่เลิกล้มครับเพราะว่าพี่ตาลก็พูดเองนะว่า รอไปเถอะคุณลูกผมเพิ่งจะอยู่ป .5 <laughs> รอได้ครับผม
อ๋อนะครับ อยู่ป.5 คือม .5 ม .5 นะครับพี่เป็นนักร้องน้องเป็นนักเรียนเจ้าจงมันเขียนไว้เรียนรักกัน
อยู่ม .5 ม .5
ไม่ได้
ครับผม
นักร้องบ้านนอกอย่างผม อยู่ม.5เรียนไปแม่นะครับน้องตั้มเอาใจร้องเพลงให้ฟังนะครับเอาว่าเล่นๆเด้อพ่อใหญ่ตาลเด้อ
ว่าเล่นว่าหัวซื่อๆดอกครับเมื่อน่ะ
ครับ ถ้าเป็นอีหลีนี่ผมสิโอ้ย ขี่รถไฟฟรีจากหัวลำโพงไปเลยนะครับเมืองตรังเลยแล้วเฮานะครับ
ไปตรัง ครับผม
เพราะว่าบ่มีเงินเหมารถไป
อ่ะเข้าไปเบิ่งของดีอีสานครับพี่ทอครับวันนี้
ของดีอีสาน
ครับ
ของดีอีสานวันนี้นะครับอ้าว มื้อนี้บ่แม่นของดีอีสานภาษาอีสานวันละคำนะครับเสนอคำว่าเสี่ยว
เซียว
เสี่ยวเสี่ยวนี่หมายถึงอะไรน้องตั้ม
เสี่ยวหมายถึงเพื่อนรัก
เพื่อนรักใช่ไหม
เพื่อนรัก
เพื่อนรักถ้าสมมติว่าเสี่ยวนี่เด้เฮ้ยเสี่ยวไปกินเหล้าน้ำกูจังซี่เด้หมายถึงเพื่อนรักไหมแบบนี้
เฮ้ยหมูฮักไปกินเหล้าน้ำกันเมียง
อันนี้เพื่อนชวนชิบหายนะครับ บ่เป็นเพื่อนรักนะครับพี่น้องครับอันนี้คือว่าเพื่อนชวนชิบหายเฮ้ยเพื่อนมื้อแรกไปหากินไซนะครับ
ครับ
เฮาสิไปไต่นกคุมไซเฮาสิไปยิงหนูไซอันนี้เพื่อนรักนะครับ
ครับ เพื่อนหาอยู่หากิน
เพื่อนหาอยู่หากินนะครับอันนี้เสี่ยวนะครับเสี่ยวภาษาอีสานนี่หมายถึงเพื่อนนะครับหรือว่าสหายก็ได้นะครับเอื้อนกันคนสมัยก่อนนี่เฮ้ยสหายสหายนี่ก็หมายถึงเพื่อนแล้วนะครับหมายถึงเพื่อนรักนะครับเสี่ยวนี่ก็หมายถึงเพื่อน
ครับผม ครับ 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 จะ จังที่ขอนแก่นเพิ่นก็เลยมีพิธีผูกเสี่ยว
พิธีผูกเสี่ยวนะครับ
ผู้ใดเป็นเสี่ยวเหยเกยหากันกลับไปขอนแก่น
นะครับ อายุเท่ากันนะครับอายุเท่ากันนะครับแต่ว่าขันบ่เท่ากันกับบ่ถือสากับบ่เป็นหยังนะครับเกิดก่อนเกิดรุ่นปี2ปีก็เป็นเสี่ยวกันได้นะครับนะครับเสี่ยวหมายถึงเพื่อนนะครับภาษาอีสาน
ครับ ครับ ครับบัดนี้ ของแซ่บอีสานอีหยังครับมื้อนี้
ของแซ่บอีสาน
บักหอย บักหอยหน้า
มักหอยพ่อใหญ่พงว่าอีหยังก็
บักหอยหน้าครับผม
มักหอยหน้า
เป็นจังได
มักหอยหน้ามันเปลี่ยนไงบักหอยหน้า
บักหอยหน้าคือจังบักหอยจูบนี่บ่
บักหอยขม ของแซ่บอีสานนี่คือบักหอยนะครับหอยขมนะครับไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับ
ครับ ครับ
อันนั้นมันเป็นหอยลูกครึ่งแล้วหอยเชอรี่อันนี้หอยขมนะครับหอยขม
นี่คือจังบักหอยจูบนี่ บ่ครับ
สิไปหาได้ตามน้ำนะครับตามแหล่งน้ำตามสาตามห้วยหนองคลองบึงนะครับพอหน้าแล้งมันจะเข้าไงนะครับหน้าแล้งเนี่ยมันสิอยู่ในดินเด้น้องตั้ม
ครับ เขาง่ายหมายถึงหาหมอง
หน้าแล้ง
หาหมองลี่
หาหมองลี่นะครับมันจะอยู่ในดินแล้วก็เอาเสียมไปเชาะเชาะเชาะเอาตามแกคันเทนานะครับ
ครับ เขาเอิ่นว่าขัวหอย
ขัวหอยนะครับพี่น้องนะครับหอยขมนี่นะครับเอามาอ่อมนะครับเอามาอ่อมนี่อร่อยมาก
ครับ ครับตัด
กินข้าวกับหยังแกงที่รักว่าสำคัญว่าแกงที่รักเนี่ยก็คือแกงหอยพอได้จูบเลยจุ๊บจุ๊บนี่แหละคือแกงที่รัก้นะครับ
โอ ว่าจานี่สัมบัติสำนวนแต่
กินข้าวกับอะไรวันนี้แกงที่รักนะครับก็คือแกงหอยนะครับเพราะมันได้จูบได้จับมาด้วยนะ
เออ ครับ
เนี่ย
คือแท้
แกงขี้ลัก
น้องคนบ่มักจูกเอาไม่จิ้มเอา
ไม่จิ้มเอานะครับ
นะฮะต้องตัดก้นน้อยนึง
ครับผม
อันนี้เคยกินว่าไอ้มันไอ้หน่วยใดมันมีไข่บ่เขาเอิ้น โอ้กรุบกรุบดีคือหยังนี่ครับ
อร่อยอร่อยมากนะครับ
ฮะอ่ะไปเบิ่งข่าวครับพี่จ่าทอครับ
ครับผมนะครับข่าววันนี้นะครับข่าววันนี้มีอะไรอีกแล้วน้องตั้ม
ครับ ข่าว7ครับบัดนี้ ครับผม
ถึงไหน
ถึงข่าว7ครับวันนี้ <laughs> ลงลืมปานพี่จ่าพงเลยได้วันนี้เด้อ
ครับผม โดดๆดัดๆนะครับเพราะว่าอยู่สองคนนะครับอาจจะออกตื่นเต้นนิดนึงนะครับอาจจะออกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าบ่มีพี่เลี้ยงนะครับเพราะยังจ่าพุ่งอยู่เฮ็ดจังไดก็ได้ที่เพราะวันพีบาคือกันนะครับตอนนี้อยากสำรวมนะครับอยากให้มันดีนะครับอยากสิคือยังขอชัดๆทีนะครับอยากสินั่งนิ่งๆคือขอชัดๆแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้นะนะครับถ้าพ่อใหญ่จ่าพุ่งอยู่นี่จักไม่ยังหลวบหลับรวบหลับเฮากับพ่อยได้ดีไปนํนะครับ
เอาไปเบิ่งกันครับสลดนักศึกษาปี 4 มหาวิทยาลัยดังผูกข้อตาย นักศึกษานะครับอายุยังน้อยๆหนึ่งกับผูกข้อตายนะครับไปเบิ่งกันครับรายละเอียดว่าเป็นจังได อยู่ที่มหาสารคามครับ
ไหวบ้านพ่อใหญ่พุ่งตัวนี้
บ้านพญายพงษ์นั่นแหละครับจากเดลินิวครับร้อยตำรวจเอกสมภพพลวิเศษร้อยเวรสภ.เมืองมหาสารคามนะครับเพิ่นก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้ผูกข้อตายภายในวัดเหนือแว้งนางโอ้ไปผูกข้อตายในวัดอีกต่างหากนะครับตำบลแว้งนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลมหาสารคามและก็
แว้งดัง
เจ้าหน้าที่ แว้งหยังครับ
แว้งดัง
แว้งดางบ่
น้องแว้งดังบ่
อันนี้เป็นแว้งนางว่าซั่นว่า
ครับ
เอาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยครับที่เกิดเหตุบริเวณใต้ถุนกุฏิวัดเหนือแวงนางบ่
ครับ
ซึ่งเป็นกุฏิไม้2ชั้นกับพบศพนายมานพปาละโคอายุ 22 ปีนักศึกษาชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งโดยใส่ลวดพันข้อแขวนกับข้านไม้ใต้ถุนกุฏิใกล้กันกับพบเก้าอี้พลาสติกสีฟ้าก็คาดว่าผู้ตายใส่ปีนขึ้นไปผูกข้อตายนั่นแหละครับและก็บ่ไกลจากกุฏิพบรถจักรยานยนต์ทะเบียน1กไก่คระฆังมหาสารคาม6019จอดอยู่นะครับสอบสวนนายคูณปาละโคอายุ57ปีซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายเพื่อนให้การว่านายมานพผู้เป็นลูกชายคนสุดท้องใกล้สิจบการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วนะครับปกติสิอยู่ในหอพักไก่มหาวิทยาลัยปกติ2สัปดาห์สิเดินทางกลับบ้านเทื่อนึงล่าสุดครับลูกชายเพิ่งเดินทางออกจากบ้านเมื่อช่วงสายวันที่24พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ บอกว่านัดสิไปเหตุงานกลุ่มกับหมู่เพื่อเตรียมพรีเซนต์อาจารย์ก่อนสิจบ ตนก็เลยรู้สึกเป็นห่วงนะครับเพราะทราบว่าลูกเป็น ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า มาเก็บโตบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยจาและก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากว่าซั่น
อืม
ช่วงกลางวันก็ยังโทรมาหาพ่ออยู่นะครับ
อืม
จนลูกบอกบ่อยากให้โทร พ่อน่ะโทรไปหาลูกจนลูกบอกว่าบ่ต้องโทรมาดอกพ่อมันดูโพด
อืม
งานยุ่งหลายว่าซั่นว่าก็บ่คิดว่าลูกสิมาก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับด้านพระอธิการมงกุฎสันตจิตโตนะครับเจ้าวาดวัดเหนือแว้งนางเพิ่นก็บอกว่าบ่มีผู้ใดพบเห็นผู้ตายเป็นผู้ใดมาจากไสบ่ฮู้มาก่อนเขามาตั้งแต่ยามใดก็บ่ฮู้เพราะมื้อนี้พระที่วัดส่วนใหญ่ก็ได้รับกิจนิมนต์
กิตติมนต์นะครับ
จักสิฟ้าวไปไสเนาะ
บ่ต้องญาติบ่ต้องย่านพญาติเว้านะครับ
<laughs> พี่จ่าพงบ่อยู่บ่ต้องย้านนั่นว่าเอ้าไปฉันเพลนะครับนอกวัดนะฮะแล้วก็ประกอบพิธีสงฆ์ให้แก่ญาติโยมในหมู่บ้านก็มีเพียงพระลูกวัดที่อายุค่อนข้างมากเฝ้าอยู่สองรูปเท่านั้นนะฮะ เบื้องต้นจากการ ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่ก็บ่พบร่องรอยต้องสงสัยก็คาดว่าผู้ตายคงมานั่งภายในวัดแล้วก็เกิดความเครียดแล้วก็ก่อนสิผูกคอตายนะฮะ
นะครับ คิดบ่ออกนะครับ
อืม
ก็โทรมานะครับหาจ่าพงศ์สารคามนะครับเบิ่งฟ้าวันใหม่นะครับเบิ่งฟ้าวันใหม่แล้วท่านก็สิคิดออกเองนะครับ
ครับ คนสารคามอีก <laughs> จังสิบ่เครียด
ครับหลายผู้หลายคนนะครับยามมื้อแลงนอนบ่หลับนะครับท่านในเมื่อขณะท่านมีที่นอนนอนบ่หลับท่านหูบ่ว่านะครับคนที่บ่มีที่นอนน่ะนับหมื่นนับแสนคนในประเทศไทยนะครับท่านนอนให้หลับนะครับนี่ก็อยู่ส่วนนี้นะครับจะไปคิดมากมายนะครับหลายผู้หลายคนนะครับเตียงนอนนะครับนอนนุ่มๆนะครับห้องแอร์ก็นอนบ่หลับ
ครับ ฮะ อืม ครับ อืม ครับ
คิดน้ำเงินน้ำทองนะครับจากสิไปฝังไว้ใส่นะครับ
อืม ฮะ
นี่แหละครับ
<laughs> อยากสิเป็นจังซั่นเด้เนาะ
นะครับ
ครับ
นี่แหละพ่อแย่น้องต่ำนะครับโลภกับบอดีนะครับนี่บ่
ครับ
ได้มาหลายๆนะครับ
เออ
ถือยึดไปเบิดนะครับตาย
อันนั้นได้มาโดยมิชอบนะครับกรณีตำรวจคุณพงษ์พัฒน์
เฮ็ดให้ลูกขายหน้าขายตานะครับลูกเมียนะครับอายขู่อายคนนะครับเฮ็ดจังไดก็หากินแบบสุจริตนี่แหละครับพี่น้องอย่าไปลักไปปล้นผู้ใดนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ สบายใจกว่าเนาะ
ครับรอ3ตัวตรงๆงวดสิมานี่แหละ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผมนะครับ
อีก5 มื้อ
ยังบ่ทันได้เห็นหนุ่มหน้าโน่นนะครับยังบ่ทันได้เห็นน้องนิดเมืองกาญนะครับขอบคุณทุก
ครับ อืม
SMS นะครับ
ครับ
เข้ามาเชียร์นะครับลูกอีสานนะครับ
อืม
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับมาไปเบิ่งข่าวนี่นะครับข่าวนี่พี่น้องต้องจับตาเบิ่งให้ดีนะครับสิจริงหรือเท็จนะครับมาอีกแล้วนะครับนามดอโหสินาธานชี้รวยแล้วใช้หนี้ด้วยว่าสันมันวาเด้นะครับ
ครับ
จากกรณีนะครับนาธานโอมานนะครับพี่น้องก็คือสิเคยหูจักสีหนาคาตานะครับอดีตนักร้องดาราชื่อดังนะครับเขียนในอินสตาแกรมนะครับทำนองว่าเตรียมประกาศแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มพันล้านจากภาคใต้ว่าสันนั้นว่าเจ้าของธุรกิจโรงแรมแห่งหนึ่งแต่อุบไว้บ่ขอเปิดเผยนะครับ
ครับ อืม ครับ
จน ผู้ที่ติดตามต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาทั้งที่เสื้อแน่บ่เสื้อแน่ว่าสันนั้นว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวคึกโครมแล้วนั่นเพิ่นว่าได้ไปตั้ม
ครับครับ
ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเพิ่นก็ได้รับการเปิดเผยจากนางสิทธิพรนะครับโคตรอุดมพรหรือหน้ามดนะครับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
และขนมหวานในตลาดเทศบาลเมืองเชียงคานจังหวัดเลย
ครับ
ที่เคยถือหลานชายเจ้าของนี่ละโกงไป 700,000 บาทนะครับหน้าท่านนี่โกงไป
อืม
700,000 บาท
ครับ
จนมีการฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับตามกระบวนการยุติธรรมจนกระทั่งศาลสั่งจำคุกหน้าท่านนะครับ1 ปีและก็ให้ใส่ชดใช้เงินนะครับชดใช้เงิน700,000
ครับ
บาทจนฮอดมื้อนี้นะครับยังบ่มีเงินมาชดใช้หน้าหมดเลยนะครับ
อืม
และกะหน้าหมดบอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงอีหลีก็อย่าขี้คุยนะครับเอาเงินมาใส่หน้าแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าหน้าก็บ่มีสิใส่นะครับแต่ว่ากับพี่น้องจับตาเบิ่งนะครับ
อืม ครับ
ฮือฮาอีกแล้วนะครับหน้าท่านเพิ่นออกมานะครับเพิ่นออกมาเพิ่นออกว่าสิเป็นคนดีเด้เพิ่นออกมาจากคุก
อืม ครับ อืม
แต่ว่าข่อยก็ ไปทางบ่เชื่อคนละหลายนะครับบอกว่าคนผู้นี้นะครับเกิดมาขี่ตัวคนโดยเฉพาะนะครับ
เออ เออ
นาทานนะครับอย่ามานาทานเลยนะครับแต่พูดกันนะ ถ้าพูดว่าขี่ตัวนะครับแต่ไปจีบสาวเนี่ยอย่ามานาทานเลยนะครับคืออย่ามาโกหก
เออ ครับนางคน ครับนางคนก็บอกว่าให้อภัยกันซะถ้าสำนึกผิดอีหลีนะครับเบิ่งคิ้วเพิ่นนะครับโอ้ยปานว่าห่วงคู่นะครับ
ครับ นะครับ ครับผมนะครับ เอาไปปรับนิสัยเอาไปดัดสันดาน1
เออ
ปีนะครับออกมากับเป็นคนดีได้พักหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
จักน้อยก็บอกว่าเก็บเงินดอลลาร์ได้เป็นพันพันล้านตัวนี้นะครับ
เอากระทะเบิ่งกันแล้วกันครับสำหรับที่เพิ่นออกมาเว้านะครับเพราะก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของสคบ
ครับตัวไผกับตัวใดตัวว่าอย่าไปตัวจ่าพงกันแล้วกันนะครับ
<laughs> เออ
<laughs> ระหว่างจ่าพงกับหน้าท่านนี่จะไผตัวไผนะครับ
เว้าถึงพี่จ่าพงษ์เพิ่นส่ง SMS มาเด้นี่เพิ่นบอกว่ารักแฟนรายการลูกอีสานทุกท่านเลยครับจ่าพงศ์สารคามและก็
โอ้
ชอบ
นะครับ
ขอบคุณน้องตั้มน้องเถาะมากและแฟนรายการทุกคนนี่จ่าพงศ์สารคาม
ครับนะครับ
เสียสละมากมื้อนี้6 บาทด้วยกันนะครับพี่จ่าพงศ์
ครับผมว่าเป็นยังดอกครับได้เงินประกันพ่อตาหลายอยู่
<laughs> บ่แม่นได้เงินปั๊บกลับกรุงเทพปั๊บนี่บ่แม่นเด้
นะครับได้ข่าวว่าประกันเอแน่ไทย
เออ
อย่างแน่หลายอย่างหลายแนวนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเพิ่นเสีย1 ปีหนึ่งบ่หน่อยบาทนะครับพ่อใหญ่จ่าพงนะครับขางัว4ตัว5ตัวก็ยังบ่ขาดทุนอยู่
ครับ <laughs> อ่ะอ๋อคือน้อยคือถึงครับพี่จ่าพงศ์ก็ได้บัดนี้ไปเบิ่งทางนี้ครับทางนครศรีธรรมราชครับแม่ออนนครศรีธรรมราชเป็นจังไดบู้นะครับเพิ่นบอกว่าผวาอพยพหนีตายหลังภูเขาถล่ม
ครับผม
นะฮะจากเดลินิวครับหลังจากที่มีฝนตกหนักในพื้นที่หมู่ที่2ตำบลเขาแก้วนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนี่นะฮะ อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอลานสกานี่มีปริมาณโอโซนสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับอากาศดีมากนะฮะพี่น้องไปได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาครับส่งผลให้เขาแก้วนะครับซึ่งเป็นภูเขาลูกหนึ่งในเทือกเขาหลวงอุ้มน้ำจนอิ่มโตดินและก้อนหินขนาดใหญ่เกิดสไลด์ตัวกิ้งกวาดสวนยางพาราของชาวบ้านที่อยู่แนวเชิงเขาหากล้มระเนระนาดได้รับความเสียหายกินพื้นที่หลายไร่จากการตรวจสอบพบรอยเว้าแหว่งบนภูเขาขนาดใหญ่ที่ถล่มลงมาเบื้องล่างนะครับโดยดินและก็หินจากภูเขาลงมาทับถมพื้นที่สวนยางพาราจนต้นยางพาราหักโค่นล้มราบเรียบนะครับทางด้านนายศรัทธาเพชรนนท์อายุ 76 ปีและก็นางนงเย้าเพชรธรานนท์อายุ 68 ปีเจ้าของสวนยางพาราเพิ่นก็บอกว่าบ้านของตนนี่ก็และก็เพื่อนบ้านอีกหนึ่งครอบครัวอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุแล้วครับและก็ดินหินภูเขาก็ถล่มลงมามากที่สุดจึงถือเป็นจุดเสี่ยงอันตรายมากส่วนชาวบ้านอีกประมาณ 20 ครัวเรือนอยู่ห่างออกไปไม่มากนักและก็เป็นพื้นที่เสี่ยงในลำดับถัดไปโดยหลังจากฝนเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ก็ส่งผลให้ภูเขา ลั่นคลื่น นะครับก่อนที่ดินและก็หินสีถล่มลงมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
อืม
นี่แหละครับ กินสวนยางพาราจำนวนกว่า 30 ไร่แบบนี้ฮะ
ปาดโทนะครับ
ต้นยางนี่ก็อายุกว่า 20 ปีแล้ว
ครับผม
กรีดได้หลายเทื่อแล้วนะฮะ
ภูเขาหัวโล้นนะครับฝนตกนะครับบ่มีแนวอุ้มน้ำนะครับบ่มีต้นไม้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ถ้ามันไหลลงมาจังสันสไลด์ลงมาจังสันเป็นท่องค่ำค่อยเนาะ ไหลเละๆลงมานี่
เป็นตาเอาแนวไปตรงเอาเนาะ
ข่อยย่านบ่อพยพอยู่ข่อยย่าน <laughs> นะครับเป็นดินโคลนนะครับพี่น้องพากันหนีเด้อครับเด้อนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นท่องค่ำจังพากันไปเอานะครับพี่น้องครับคนลำปางเพิ่นว่านั่งดูอยู่นะครับรายการสนุกมากนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับเหนือแต้ๆนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับพี่น้องลำปางพี่น้องทางเหนือนะครับ
ครับ
คนเหนือนี่ดีมากนะครับพี่น้องคนเหนือนะครับแม่เลี้ยงติ๊กนะครับแม่เลี้ยงติ๊กนะครับคุณหมอวรงค์นะครับพี่แป๊ะ
ดีมากจิตใจอ่อนโยนครับ ครับ ฮะ
พี่แป๊ะอยู่อุทัยนะครับอุทัยนี่ถือว่าเหนือบ่
แม่นครับ เหนือครับเหนือ
เหนือแม่นบ่นะครับอุตรดิตถ์ก็เหนือ
เหนือครับ ครับ
นะครับใครเป็นเขยเหนือนะครับเขยอุตรดิตถ์นะครับ
อันนี้เคยเหนือ
เขยเหนือ
อันนี้เคยใต้
อันนี้เขยใต้ ไปยังพวกนี้
<laughs> เคยอีสาน
เขยอีสาน นะครับข่อยกำลังสิว่าเขยภาคตะวันออกเย็บหน่อยนี่เนาะ
<laughs>
นะครับ
ว่าที่
เผาพ่อตาแล้วปฏิเสธใช้งานจ่าพวกอีกเฮ้ยเป็นทาดิ <laughs> เอ้าปีนี้เป็นปีทองของตำรวจนะครับปีทองของตำรวจครับพี่น้องครับ
อ่ะ ครับเป็นอย่างจังหวัดจังสั้น
รองผู้กำกับการนะครับสภ.ยางศรีสุราษฎร์นะครับ
ครับ
เอี้ยวช่อโกงนะครับช่อโกงยังละพ่อใหญ่ตั้ม
ครับ
ลดวสันพนว่ามอบตัวแล้ววสันพนว่าเด้นะครับ
ครับ
ที่ห้องประชุมกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับพลตำรวจตรีจตุพลนะครับบ่เป็นผู้อภิรมย์นี่ครับพี่น้องครับ
ครับ
จตุพลปานรักษานะครับผู้อภิรมย์นะเพิ่นอดีตดาราดังนะครับ
ครับ
ได้เสียชีวิตไปแล้วโดนแล้วนะครับดาราที่ขอชื่นชอบตัวจตุพลผู้อภิรมย์นะครับ
ครับ
อันนี้จตุพลนะครับปานรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภาค 4นะครับเรียกประชุมคณะทำงานติดตามคดี แก๊งช่อโกงรถเช่านะครับพี่น้องเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี ล่าสุดติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับได้แล้ว12รายผู้ต้องหาถูกจับและเขามามอบตัวแล้ว9คนนะครับ มีรถยนต์เก่า แล้วเก้าคนนะครับมีรถยนต์ถูกโกงไป21คันนะครับตำรวจติดตามยึดรถยนต์มาได้12คันมีผู้เสียหายนำเอกสารมาติดต่อขอรับคืนแล้ว6คันทางด้านพลตำรวจตรีจตุพลปานรักษารองผู้บัญชาการตำรวจภาค 4เพิ่นก็กล่าวว่าจังซี่น้องตั้ม
ครับ
หลังจากคณะทำงานสืบสวนสอบสวนคดีฉ้อโกงรถเช่าแล้วครับได้มีการสอบปากคำผู้เสียหายและผู้ต้องหาพบว่าพันตำรวจโทจำรัด น้ำอามัดนะครับน้ำอามัดรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรย่างศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามบ้านพ่อใหญ่จ่าพงอีกแล้วนะครับมีส่วนนะครับ
ครับ
ร่วมกับแก๊งนี้ โดยนะครับรับเป็นตัวกลางเป็นนายหน้าในการหาลูกค้า โตดีแท้ๆเว้ยนะครับปีทองของตำรวจนะครับ
อืม ครับ
นะครับ
เหตุงาน
เสียดายสุดกากีนะครับเสียดายเงินที่พ่อแม่ส่งมานะครับได้รับเรียนมานะครับลูกเมียใครหนาบ่ให้คอยถามในวันนี้นะครับ
อืม อืม ครับ อืม
เงินเดือนก็บ่หน่อยนะครับพ่ออยู่พ่อกินอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
นะครับกะคนที่ยังบ่ทันได้ทำผิดนะครับกะทำดีต่อไปเด้อนะครับผู้เฮ็ดผิดแล้วนะครับเพิ่นก็สิ ทยอยกันนะครับเข้าคุก
ครับ
ตามระเบียบนะครับ
อืม
โดยพลตำรวจโทจำรัดนี่เพิ่นก็รู้จักกับนายประธาน
ครับ
หาปะนะนะครับและนางสาวมณีวรรณขันขำและนายอดุลพิมพ์ทองนะครับผอ.วิทยาลัย การอาชีพขอนแก่นซึ่งเป็นนายทุนรับจำนำรถซึ่งพันตำรวจโทจำรัดทำหน้าที่เป็นคนติดต่อหาลูกค้า ให้นายประธานนะครับเพิ่นว่าโดยพันตำรวจโทจำรัดก็ถูกแจ้งข้อหา รับของโจรและถูกออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนี
อืม่
เสียดายเสียดายยศเสียดายแง่งนะครับ
ครับ ปีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เฮ็ดงานอย่างแข็งขันนะครับโดยเฉพาะเรื่องอื้อฉาวในวงการตำรวจเอง
ครับ
ก็ต้องมีการปัดปวดเงี่ยน
แมนนะครับปลาตัวใดเน่ามันอยู่ในของกระดึกมันถิ่มไปนะครับ
ให้ดีๆแม่นครับ
ไม่ต้องเอาเมียบ้านนะครับไม่ต้องเอาไปออมไม่ต้องเอาไปมก
อืม แม่นล่ะครับ
ดึกถิ่มไปหลด
เออฮะ สุดท้ายครับก่อนเวลาสิเบิดจริงๆก็สิเบิดแล้วนะฮะข่าวประชาสัมพันธ์นะครับโครงการประกวดความคิดสร้างสรรค์โครงการคิดสร้างชาติครับรุ่นรางวัลทัศนศึกษาที่ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับเชิญชวนนะครับลูกหลานเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับออกไอเดียแนวความคิดในการปฏิรูปประเทศนะครับทั้งหมดเนี่ยแหละฮะ11 ด้านนะครับที่สปช.เพิ่นวางเอาไว้นะครับสนใจรายละเอียดก็ขึ้นอยู่ข้างล่างของหน้าจอนะครับอยู่ตลอดช่วงของสถานีนะครับส่งกันเข้ามาหลายๆนะครับลูกหลานเยาวชนเพื่อประเทศชาติเพื่ออนาคตของชาติครับพี่ต่อ
ครับผม11ด้าน
11 ด้าน
นะครับเยาวชนอายุกำหนดอายุไหม
บ่น่าสิเกิน25นะครับ
บ่น่าสิเกินโอ้ข่อยกับมาได้ตัวนี้นะครับ
<laughs> พี่ต่อก็มาได้
นะครับ
ครับ
ข้อสิปฏิรูปเรื่องอีหยังล่ะนะครับ
เออ
ปฏิรูปเรื่องชาวไร่ชาวนา
ครับ
นะครับชาวนาต้องมีอยู่มีกินนะครับนะครับอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายนะครับประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับบอกข่าวนะครับคุณพ่อติงนะครับประชุมเพลิงนะครับเวลา 15 นาฬิกาเด้อครับเด้อนะครับอยู่ตำบลบรบือ
ครับ
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามบ้านหนองแว้งนะครับแล้วก็คุณพี่จาพงนะครับกับญาติพี่น้องนะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับถ้าต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับไปกินลาบงัวน้ำกัน
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับมื้อนี้
เบิดเวลา
อำลาผ้าจักนะครับ
เบิดนะครับมื้ออื่นพบกัน3คนคือเก่า
3คนคือเก่านะครับสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ